เมื่อประเทศไทยกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการปรับสมดุล และพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพระพุทธบาท จึงต้องยกระดับการให้บริการประชาชน สู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก มีความพึงพอใจ ภายใต้แนวคิด สะอาด สะดวก รวดเร็ว เป็นธรรม นำสมัย
ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มีภารกิจหลัก ห้า ด้าน ซึ่งภารกิจดังกล่าว ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ให้บริการโดยไม่คิดค่าธรรมเนียม ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพระพุทธบาทตั้งอยู่ณที่ว่าการอำเภอพระพุทธบาท หมู่ ห้า ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ติดกับถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่ง เปิดให้บริการทุกวันรวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่มีพักเที่ยง มีป้ายบอกทางมายังที่ว่าการอำเภอพระพุทธบาท มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงอย่างสะดวก รวมถึงการใช้ Google Map ในการค้นหาเส้นทางมายังที่ว่าการอำเภอพระพุทธบาทได้อีกด้วย บริการด้านนอกอาคารจัดให้มีที่จอดรถอย่างเพียงพอ และยังจัดให้มีการบริการพิเศษสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการ มีสัญลักษณ์แจ้งเตือนในพื้นที่อันตรายเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ รวมถึงมีพื้นที่สีเขียวเป็นมุมสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ และลดความแออัดในการรับบริการ และยังจัดให้มีพื้นที่สูบบุหรี่ มีจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้านในอาคารจัดให้มีแสงสว่างในพื้นที่ให้บริการอย่างเพียงพอ รวมทั้งออกแบบให้มีป้ายสัญลักษณ์บอกทาง และจุดให้บริการอย่างชัดเจน เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการอย่างสะดวกรวดเร็ว และยังจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้มารับบริการ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมีบริการจุดแรกรับ จุดตรวจเอกสาร และมีระบบจองคิวออนไลน์ผ่านระบบคิวพร้อม ดอท คอม รวมถึงการร้องเรียนผ่านเพจ Facebook ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มีระบบประเมินความพึงพอใจที่จุดให้บริการ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาการให้บริการที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพระพุทธบาท ได้รับคะแนนความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีสถิติการยุติข้อร้องเรียนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากข้อร้องเรียนจำนวน เก้าสิบหก เรื่อง สามารถยุติได้ เก้าสิบหก เรื่อง คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การรณรงค์การใช้ภาชนะส่วนตัว การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก และจัดเตรียมถังขยะแยกประเภท รวมถึงได้เข้าร่วมโครงการตลาดนัดรีไซเคิล ณ ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี ติดตั้งแผงพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์จำนวนหนึ่งชุด บริเวณทางเข้าข้างที่ว่าการอำเภอ เพื่อความปลอดภัยและลดการใช้พลังงาน รวมถึงยังมีแผนในการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับสูบน้ำเก็บในถัง เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมีการกำหนดผู้รับผิดชอบและผู้ประสานงาน โดยระบุเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น รวมทั้งมีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ ทั้งในรูปแบบเอกสารและรูปแบบ อีบุ๊ก ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้สามารถบริการได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว ทั้งนี้ยังมีการสร้างแรงจูงใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยการมอบประกาศนียบัตรแก่เจ้าหน้าที่อีกด้วย จัดตั้งชุดปฏิบัติการประจำตำบลเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อลงพื้นที่ปฏิบัติงานทันที เมื่อได้รับการประสานงานในสถานการณ์ที่มีความยุ่งยากซับซ้อน และมีความเสี่ยงสูงในการปฏิบัติงาน โดยมีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อเข้าดำเนินการ จัดทำแผนการบริหารความต่อเนื่อง บี ซี พี ในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินและภัยพิบัติ รวมทั้งมีการทบทวนแผนเป็นประจำทุกปี ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชน โดยการนำแอปพลิเคชัน โดปา Health ร่วมกับฐานข้อมูล Big Data ระบบ ที พี แมป และ ไทย คิว เอ็ม โดยจะมีข้อมูลของประชาชนที่ประสบปัญหา เช่น รายได้ ความเป็นอยู่ การศึกษา หนี้ในระบบและนอกระบบ ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานเชิงรุก ไม่ต้องรอให้ประชาชนเข้ามาร้องเรียน แต่เป็นการเข้าหาประชาชนผู้เดือดร้อน เพื่อตอบสนองและแก้ไขปัญหาการร้องเรียนของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ
ขอบคุณอำเภอที่มาช่วยเหลือสร้างปลูกบ้านให้
อีกทั้งยังมีการให้บริการเสริมอีกหนึ่งด้าน ซึ่งครอบคลุม หก หน่วยงาน เจ็ด งานบริการ คือศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service มาให้บริการประชาชน โดยการใช้แบบฟอร์มในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางดำเนินการติดตั้งตู้ราชสีห์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ณ ที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง หกสิบแปด หมู่บ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ไม่สะดวกเดินทาง และไม่สามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ จากการดำเนินการที่ผ่านมาของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีทำให้ได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์ดำรงธรรมอัจฉริยะต้นแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นความภาคภูมิใจและเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาเพื่อยกระดับการให้บริการสู่ศูนย์ราชการสะดวก
เพราะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่รอไม่ได้ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพระพุทธบาท จึงต้องยกระดับการให้บริการเป็นศูนย์ดำรงธรรมเชิงรุก เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น